เธอไม่ว่านะฉันเริ่มก่อนนะเอาละ งั้นก็มาดูกันว้าวไก่ทอด KFC สุดโปรด กลิ่นหอมจังเลยฉันชอบไก่ทอดใหม่ๆแล้วซอสมะเขือเทศอยู่ไหน วิเศษนี่เธอมีอาหารของเธอนะโอ้จริงด้วยมาเปิดกันเถอะ ฉันได้ KFC เหมือนกันมีความสุขจังโอ้ข้างในมีช็อกโกแลตด้วย ต้องอย่างนี้สิสุดยอดไปเลยฉันไม่เคยลองมาก่อนเลยมันอร่อยเป็นบ้า อร่อยเกินบรรยาย เธอกินได้น่ากินมากฉันก็อยากกินเหมือนกันนะแล้วรออะไรอยู่ล่ะ เออก็จริงมีของอร่อยรอฉันเหมือนกัน แป้งกรอบสุดๆโอ้เจ๋งไปเลยฉันลืมไปต้องกินกับซอสมะเขือเทศด้วยมันจะอร่อยยิ่งขึ้น อะไรอ่ะ อย่าโยนขยะมาได้ไหมเนี่ย อ๋อโทษทีไม่ได้ยินเลยว่าเธอพูดอะไรอ่ะมาอร่อยมากๆหยุดไม่ได้แล้วนี่มันวิเศษมาก โอ้สุดยอดฉันมีความสุขจัง
Oh my god.
โอ้หยุดได้ไหมระวังหน่อยสิ โทษที พูดไปงั้นแหละพอกันทีเธอขอเองนะนี่คือสงครามทหารพร้อมออกรบแล้ว ตอนนี้เธอจะได้รู้พลังของฉัน เอาระเบิดไปเลย อ๋ออะไรอ่ะ โอ้พอกันที ฮะโดนเต็มเต็ม อยากได้สงครามก็ต้องมีสงคราม เธอตลกจังเลยตลกมากฮะเอาไปเลย อะไรอ่ะเป็นไงล่ะชอบไหม แล้วเธอล่ะ ฮะ อร่อยจังเลย เร็วเข้าหยุดหัวเราะนะ เธอทำอะไรลงไปอ๋อแต่ว่าพวกเราดูตลกมากเลยฮะ อ๋อ ฉันไม่นึกถึงเลย ฮะมันกินได้อะไม่อยากจะเชื่อกินหอมมากด้วย ฮะงั้นก็มากินด้วยกันนะ โอ้อร่อยจัง
Let's go!
อ๋อฉันได้กินเหม็นๆมันจากไหนอะใต้ฝาของเธอแน่ๆอะไรอะเออจริงๆงั้นเหรอกลิ่นเหม็นเป็นบ้าเลยฝันร้ายชัดๆเอามันออกไปแล้วเข้า รู้แล้วเดี๋ยวนี้แหละก็เหมือนกระดาษชำระธรรมดา ต้องหยิบมันออกไป อ๋ออดทนไว้ฉันทำได้ อ๋อฉันอยากจะอ้วก ไม่ใช่ที่ฉันนะเฮ้ยหายไปแล้ว ฉันลืมไปเลยมันสกปรกไม่มีใครเห็นใช่ไหม ฉันกลัวที่จะเปิดมันนะอ๋อ มันคืออืดแต่ว่าไม่เหม็นเลยแปลกจัง โหดูเหมือนว่ามันทำมาจากช็อกโกแลตล่ะ อร่อยจัง นี่มันคือช็อกโกแลตจริงๆและกระดาษชำระทำมาจากอะไรอะเหมือนจะกินได้นะ โอ้เจ๋งมันคือฟองดอง โอ้เย่ฉันได้เค้กเจ๋งไปเลยอร่อยมากๆดูนี่สิ โหนี่มันวิเศษไปเลย เธอจะไม่แบ่งฉันหน่อยเหรอ ไม่ใช่ครั้งนี้
No.
ตามใจ ฉันอยากกินให้หมดด้วยตัวเองนี่มันเจ๋งไปเลย เฮ้ยยายตะกะโอ้ไอเดีย ตอนนี้ฉันจะแกล้งคนแล้วได้เวลา ฉันจะพันตัวเองด้วยกระดาษชำระให้เหมือนมัมมี่และทำให้ยายคนสวยตกใจไปเลย นี่มันวิเศษมากเน่ อะไรอีกอ้าวแม่จ๋าช่วยด้วย ฮ่าเป็นไงล่ะการแกล้งของฉันสำเร็จด้วยเป็นการแกล้งที่สุดยอดไปเลย ในตอนที่คนสวยยังไม่ฟื้นจะลองเค้กของเธอ เธอบอกว่ามันอร่อยมาก และมันใช่จริงๆ เธออยากเป็นคนแรกไหมงั้นก็เปิดเลย ว้าวฉันชอบซูชิ ฉันโชคดีจัง
Oh.
มาดูกันว่าเธอได้อะไร ได้เลยฉันอยากรู้เหมือนกัน เจ๋งฉันชอบซูชิเหมือนกันดีจังที่มีตะเกียบญี่ปุ่นมาด้วย มันทำให้การกินสนุกยิ่งขึ้น ก่อนอื่นต้องจิ้มซูชิที่ซีอิ๊วแล้วก็กินได้เลย อร่อยจัง แต่ขาดอะไรไปนะ ฮะจริงด้วยฉันมีสปริงเกิลสีชมพูอยู่ในกระเป๋าด้วยนะ ต้องเอามันมาทำให้จานนี้ดูสวยงามและน่ารักยิ่งขึ้นเหมือนฉันเลย เจ๋ง ตอนนี้ก็กินให้อร่อยนะ แล้วเข้าตาเธอแล้ว เฮ้ยลำไยยายคนสวยไม่ได้เก็บสีชมพู ส่วนฉัน มีตะเกียบสีดำแต่ช่างเถอะ อย่างน้อยน่าจะสอนวิธีใช้มันให้ฉันหน่อยนะ ต้องทำอย่างนี้เหรอไม่อะ อะไรหัวเราะอะไรกันเนี่ย พอแล้วฉันไม่ต้องการมันฉันจะกินมันด้วยมือ เฮ้อ ใช่แล้วมันยอดมาก ฉันก็อยากกินบ้าง นี่มันวิเศษไปเลย งั้นก็มาลองราดช็อกโกแลตกัน ใช่แล้วมันคือขนมซูชิ อร่อยเลิศ สุดยอดไปเลย ตีมือเก่งมากเริ่มเลย โอ้มันคือระเบิดก็ได้ช่วยทีเอาไปฉันกลัวไม่เอาต้องขอความช่วยเหลือเอาไปเลยเอาไปนะ ให้ตายทำยังไงดีมันไม่หยุดทำงานเออ นิ้วเหรอ มันไม่ใช่ระเบิดมันแปลกๆนะ และรสชาติก็ดีด้วยโอ้ใช่แล้วคือเค้ก มันต้องลองแล้วล่ะ เธอทำอะไรอะ เธอกำลังกินระเบิด โอ้นี่มันเค้กแสนอร่อยฉันชอบช็อกโกแลตมากด้วยอ๋อมันคือเค้กกลัวแทบแย่นะ อร่อยเกินบรรยายฉันชอบมันสุดๆใครจะคิดว่ามันจะอร่อยขนาดนี้ ใช่ แม้แต่ตัวจับเวลาก็กินได้ด้วยนะ มันนุ่มและก็นิ่มมาก ละลายในปากกันเลยมีความสุขจัง
Oh my.
โอ้ โอ้เจ๋งแต่นั่นหมายความว่าฉันมีระเบิดจริงๆอยู่ใต้ฝาของฉันโอ้แม่จ๋า โอ้ไม่นะทำอะไรสักอย่างสิเธอต้องหยุดมันเดี๋ยวนี้ ใจเย็นๆใจเย็นต้องรวบรวมความคิดซะก่อนเราจะผ่านเรื่องนี้ไปได้ใช่แล้วเราต้องตัดลวดเพื่อให้ระเบิดหยุดทำงาน นั่นคือสิ่งฉันต้องทำด้วยกรรไกรขั้นเทพ เพื่อนเธอหายไปไหนอะฉันอยู่ใต้โต๊ะไอเดียเจ๋งมากแล้วเข้ารีบตัด ตั้งสติก่อนนะฉันทำได้ ฉันทำได้มือของฉันกำลังสั่นต้องตัดเส้นลวดไหนอะ ถ้าฉันตัดผิดมันจะระเบิด โอ้เอามาให้ฉันเลยก็ได้ ให้ตาย แล้วเข้ามันตัดไม่เข้าจริงๆทำยังไงดีเวลาจะหมดแล้ว อย่าเป็นลมนะตื่น อยู่ที่ไหน เอาล่ะฉันต้องฝังระเบิดไว้แล้วก็เอามันนั่งทับ เพื่อให้ต้านแรงระเบิดให้ได้ แบบนี้แหละโอ้เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เธอโอเคไหม ช่วยด้วยฉันบินแล้ว หลบนะช่วยฉันด้วยฉันจะหลอนแล้ว โอ้ ฉันว่าฉันไม่เป็นอะไร โอ้ ระเบิดบ้า ฉันกลัวแทบแย่นะ ฉันเป็นคนแรกไม่ฉัน มาเป่ายิงฉุบแล้วกัน ฉันชนะเห็นไหมบอกแล้วฮะ มาดูกัน โอ้ว้าวมันคือฮอทดอก โชคดีสุดๆอิจฉาไหมล่ะ ก่อนอื่นต้องราดซอสมะเขือเทศลงไปและกินอย่างมีความสุข ฮะทำไมไม่ไหลออกมาเกิดอะไรขึ้นเนี่ยต้องบีบให้แรงกว่าเดิม ฮะตลกมากเลยฮะ ไม่ตลกเลยนะแค่เช็ดหน้าก็สวยเหมือนเดิมแล้ว เย้ฉันทำได้โอ้กลิ่นหอมน่ากิน ขอบ้าง
No.
มาลองกันเลย สุดยอดไปเลย สมบูรณ์แบบ ฉันก็หิวเหมือนกันนะเธออาจจะไม่เห็นก็ได้ฉันเข้าไปเงียบๆอ๋อไม่มีทาง โอเคเธอจับฉันได้ ไม่ต้องกลัวนะฉันจะไม่ยอมแกให้ใครหรอก โอ้เธอทำได้ยังไงอะ นั่นมันบ้ามากเรียนรู้ไว้นะ เธออยากเห็นอะไรเจ๋งๆกว่านี้ไหมล่ะ เออนี่มันเกินไปแล้วเธอกินได้ไม่งามเลย เอาก็ได้ ตอนนี้ตาเธอกินได้แล้ว โอ้ว้าวฮอทดอกของฉันก็ดูน่ากินเหมือนกันฉันเดาได้ว่ามันทำมาจากอะไรแน่นอนจากช็อกโกแลตยังไงล่ะ ตอนนี้ฉันราดช็อกโกแลตลงไปแล้วก็กินอย่างมีความสุข และไม่แบ่งใครด้วย โอ้ว้าวช็อกโกแลตเยิ้มๆสวยจังเลยและมันก็หวานอร่อยมากได้เวลาลองเค้กแล้วด้วยฉันชอบมันสุดยอด ฉันอยากกินเค้กช็อกโกแลตเหมือนกันนะ เป็นไงบ้างล่ะคนสวยยูฮูแบ่งให้ฉันบ้างได้ไหม งั้นเหรอไม่มีทางหรอก ตะกะเอ้ย พอกันที นี่ ดูนี่นะ ฉันทำอะไรได้ด้วยล่ะ เออเกิดอะไรขึ้นนะคอของเธอยืดได้อะ ว้าวที่นี่เจ๋งจังเลย เธอได้ยินเสียงอะไรไหมเราถูกขังงั้นเหรอแม่จ๋าช่วยด้วย เราติดอยู่ในนี้ไม่มีใครได้ยินเราโอ้โหคริสตี้ดูนั่นสิดูเหมือนจะมีตู้เซฟ ดูเหมือนว่าเราต้องการกุญแจล่ะ ทำยังไงดีนะหากุญแจที่ไหน นั่นมันเกิดอะไรขึ้น ดูนั่นสิกล่องนั้นมีรูปกุญแจอยู่ด้วย ในนี้ต้องมีกุญแจอยู่แน่นอน โอเคงั้นฉันจะไปดู เออมันคืออะไรที่น่ากลัว มันขยับได้ด้วยมันคืออะไรเนี่ยมันคือหนอนฟีบี้ไม่เอานะไม่เอาน่าขยะแขยงสุดๆฉันไม่อยากเอามือเข้าไปในนั้นอีกแล้ว เธอบอกฉันที่ว่าอะไรอยู่ในนั้นหนอนน่ารังเกียจก็ได้เพื่อเสรีภาพของเราฉันต้องกุญแจออกมาให้ได้ มันอยู่ไหนล่ะเจอแล้ว งั้นเราไปเปิดตู้เซฟกันเลย เอาล่ะ แล้วอะไรอยู่ข้างในนะ แม่จ๋าเค้กถามจริง ไม่มีกุญแจด้วยอย่างน้อยมันก็อร่อยนะ โอ้ ใช่อร่อยดี มีกล่องมาอีกแล้ว ตอนนี้มันเป็นสีฟ้าคริสตี้เธอต้องไปดูนะ
No.
เอาก็ได้ตอนนี้ถึงตาฉันแล้วบอกว่าจะไม่มีหนอนในนั้น ฉันกลัวมันสุดๆเลย โอ้ มีบางอย่างแปลกๆอยู่ในนี้บางอย่างที่กลมๆแล้วก็ลื่นด้วย มันคืออะไรนะ โอ้มันคือเบบี้คริสตัลสุดยอดฉันเจอกุญแจแล้วด้วย ฮะงั้นเราไปเปิดตู้เซฟสีฟ้ากันเลยในนี้ต้องมีกุญแจแน่ๆ เอาล่ะแล้วมันคือ อะไรนะ เออ ผงสีฟ้า ถูกพ่นมาที่ฉันนะฉันเลอะไปหมดแล้วเธอหัวเราะอะไรเนี่ยเอาไปเลยมากับเธอเหมือนกันนะ เอาล่ะดูนั่นสิมีกล่องใหม่มาแล้ว ฉันจะหากุญแจให้ได้และพาเราออกไปมันคืออะไรอะ ฉันรู้สึกเหนียวเหนียว มันคือตีนไก่ น่าขยะแขยงเป็นบ้า โอ้ยฉันต้องหามันอีกแล้วเราต้องหากุญแจให้ได้ โอเคนี่ไงกุญแจ ฟีบี้ไปดูกันว่าเราจะได้อะไร ไปเปิดตู้กันเลย ช่วยหยิบหน่อยนะ มาดูกัน มันคืออะไรเนี่ย ฉันถูกปกคลุมไปด้วยโฟมอะเลอะเทอะไปหมดแล้ว ฮ่าตลกจังเลย โอ้กล่องใหม่มันแล้วได้เวลาของฉันเราจะพาเราออกไปจากที่นี่ฉันมีมือที่โชคดี เพราะงั้นเราต้องออกไปจากที่นี่ได้แน่นอน มีบางอย่างแปลกๆในนี้ อ๋อ แล้วมันคืออะไรเนี่ย เอวน่าขยะแขยงจังเลยมันดูเหมือนน้ำมูกสีน้ำเงินนะ เอ้ย ตั้งสติฉันต้องหากุญแจให้เจอเจอแล้ว โอ้ย เยี่ยมมากกุญแจดอกนี้เปิดตู้เซฟสีน้ำเงินได้แน่ๆอะไรอยู่ข้างในมาดูกัน เชือกเหรอ อะไรอะ อะไรไหลลงมาที่ฉันเนี่ย เขาเป็นคนดึงแต่ฉันต้องโดนลงโทษเหรอ ฮะสีฟ้าเหมาะกับเธอนะ อ๋อ อ๋อ ไม่นะ มันเยอะมากเลย อยู่นะฉันไม่ชอบอ่ะฉันเลอะไปหมดแล้ว สีฟ้าเหมาะกับเธอจริงๆด้วยคริสตี้กล่องของเธอน่ะสีชมพูไปหากุญแจเราเข้า ดีนะที่ฉันสะอาดแล้ว เดี๋ยวฉันจะหากุญแจออกมาให้เราแล้วมันคืออะไรเนี่ยรู้สึกเหมือนสี่เหลี่ยม มันคือวุ้นงั้นเหรอ งั้นเราต้องเจาะมัน มีกุญแจอยู่ในนี้แน่ๆและฉันก็ออกมาได้ในที่สุด มาเปิดตู้เซฟกันเลย ต้องมีกุญแจแน่ๆ เอาล่ะมาดูกัน โอ้น้ำมันปืนเหรอ เหมือนจะเป็นปืนฉีดน้ำ เจ๋งอะฟีบี้สำหรับเธอสำสีฟ้าเมื่อกี้ถึงไม่ใช่กุญแจแต่ก็เจ๋งเหมือนกันอ๋อคริสตี้อย่าทำแบบนี้นะฉันเปียกไปหมดแล้วเฮ้ย หน้าขยะแขยงอะ โอ้มีกล่องใหม่มาแล้ว ก็ได้ฉันจะไปก็ได้ไปแล้ว โอ้ โอ้ฉันตัวแห้งแล้วโอ้ แล้วเรามีอะไรหวังว่าจะไม่ใช่ของน่าขยะแขยงนะมันดูเหมือนลื่นๆนะแล้วมันคืออะไรอ๋อแม่จ๋าลูกตาเหรอ น่ากลัวมันคือเยลลี่ ฮะแล้วก็อร่อยมากด้วย ดีจัง งั้นมาหากุญแจกันเถอะโอ้มันอยู่นี่เองคริสตี้ฉันเจอแล้ว เย้ ไปเปิดตู้เซฟกันดีกว่า อะไรรอฉันอยู่นะ โอ้แม่จ๋าโอ้ยฉันโดนน็อกอะ โอ้ฝันร้ายชัดๆเลยเธอโอเคไหมตั้งสติสิลุกขึ้นก่อน ฉันว่าฉันไม่เป็นไรแล้ว โอ้มีกล่องมาใหม่ด้วย เดี๋ยวฉันจัดการเอง ฉันไม่กลัวอะไรอีกแล้ว มีบางอย่างแปลกๆอะงั้นมาดูกัน ฮะ มันคือลูกอมสีชมพู เจ๋งเลย ยังได้กินด้วยฉันหิวพอดี แต่ฉันต้องหากุญแจให้เจอพอไม่มีลูกกวาดก็จะเหลือแค่กุญแจ ต้องกินมากกว่านี้ ตอนนี้ก็ไม่เหลืออะไรแล้ว โอ้ เจอแล้วล่ะกุญแจ ฮะฉันทำได้ ไปเปิดตู้เซฟกัน แต่ช่วยขยับหน่อยได้ไหม เอาล่ะอะไรรอฉันอยู่ และมันก็คือไอศครีม โอ้เจ๋งอะ เดี๋ยวฉันจะกินให้หมดเลย อะไรฟีบี้ฉันไม่แบ่งหรอกนะไอศครีมเป็นสีชมพูหมายถึงว่าเป็นของฉันคนเดียว อร่อยจัง อะไร ปิดปากแล้วไปทำงานได้แล้ว ก็ได้ บางทีนี่มีของอร่อยเหมือนกัน อ๋อมันคืออะไรอะ ไม่น่าขยะแขยงก็พอแล้ว รู้สึกว่าจะไม่ใช่ของที่น่ากลัวทรายหรือเปล่านะกุญแจอยู่ไหนอะ โอ้เจอแล้วเร็วมาก ตอนนี้ก็มาเปิดตู้เซฟกัน แล้วอะไรรอฉันอยู่นะ โอ้ มันคือโค้กแถมยังเป็นสีฟ้าด้วย เจ๋งอะเธออยากดื่มไหมฮะฉันไม่แบ่งเธอหรอกทั้งหมดเป็นของฉันคนเดียวเธอไม่แบ่งไอศครีมฉันด้วยซ้ำ เอาสุดยอดไม่ธรรมดาเลยไม่ต้องมาขอ เราเข้ากล่องเธอมาแล้ว ใช่ฉันจะหากุญแจให้เจอ โอ้มันคืออะไร บางอย่างที่เด้งดึงแล้วก็มีหูด้วย โอ้ มันคือเยลลี่หมียักษ์กันเหรอแปลกจังเลยมีกุญแจอยู่ไหนล่ะ ฉันเจอมันแล้ว กุญแจดอกสุดท้ายแน่ๆโอ้ ในนี้ต้องมีกุญแจของเรา เย้มันอยู่ในนี้จริงๆเอาไปจากที่นี่กันเถอะ แล้วเข้าไปกันเลย โอ้ว้าว สวยจังเลยเราทำได้เอาไปจากที่นี่กันเปิดห้องขังกันเลย กุญแจน่าจะพอดีนะ เย้มันได้ผล เย้ออกจากที่นี่กันเถอะ พยาบาลมาหรือยังนะคิดว่ายังนะมากินของอะไรกันดีกว่า อะไรกันเอาขนมมาจากไหนอะ ฉันคงไม่มาโรงพยาบาลถ้าไม่มีขนมหรอกเหมือนมีคนกำลังมาแล้วต้องกินให้หมด แต่เอาไปซ่อนที่ไหนดีอะ ใช่แล้วซ่อนไว้ในเฟือก เอาล่ะหนูทีนะเธอต้องอยู่อย่างสงบนะ อะไรซ่อนอะไรไว้หรือเปล่าในผ้าห่มนะ ไหนดูสิมีช็อกโกแลตอยู่ที่ริมฝีปากด้วยเปิดออกมานะ ฮะมันเป็นอย่างนี้นี่เองทีน่าเราไม่สามารถขนมหวานในโรงพยาบาลได้นะ ฉันจะยึดไว้ให้หมด เดี๋ยวก่อนอย่าทำแบบนี้ค่ะอย่างน้อยก็เหลือแค่หนึ่งนะ
No.
คุณพยาบาลใจร้าย แต่ว่าไม่ฉันมีทวิกซ่อนอยู่อันหนึ่ง ใช่แล้วล่ะมากินกันเลย
Cool.
น่ากินมาก อร่อยจังแต่ว่าหมดแล้วปัญหานี้ได้รับการแก้ไขแน่ๆฉันรู้ต้องทำยังไง ส่งข้อความหาพี่ชายว่าฉันต้องการความช่วยเหลือเรื่องขนมหวาน ใครส่งข้อความมานะ โอ้น้องสาวฉันเองที่โรงพยาบาลโอ้เธอไม่มีขนมหวานเหรอแย่จังเลยต้องไปช่วยเธอเดี๋ยวนี้รวบรวมขนมหวานแล้วก็ไปโรงพยาบาลกัน ถ้าพยาบาลยอมให้ฉันเข้านะ เราต้องลองดูถ้าเธอไม่สังเกตเห็น เอ๊ะใจเย็นก่อนฮะเกิดอะไรขึ้น เธอไม่สามารถเอาขนมหวานเข้ามาในนี้ได้ เออก็ได้ โอ้สวัสดีฮะ เธอเพิ่งให้ไอเดียจำกับฉันเอง ใช่แล้วเธอไม่แม้แต่จะตรวจด้วยซ้ำฉันพลาดไปได้ยังไงเนะ แบบนี้แหละฉันต้องรีบท้อง แต่ว่าฉันเป็นผู้ชายนะฉันต้องท้องได้แก่กับขนมหวานใต้เสื้อฮู้ดเท่านั้นแหละ ฉันมั่นใจว่าฉันผ่านไปได้แน่ๆแต่ฉันต้องการวิกด้วย ตอนนี้ฉันเป็นสาวผมบลอนด์แล้วเฮ้อตอนนี้มาทาลิปกันได้สักหน่อย เยี่ยมมาก ตอนนี้เหลือแค่ยัดกระเป๋าเป้ไว้ใต้เสื้อฮู้ดล่ะ แล้วก็สามารถไปหาน้องสาวได้ พร้อมแล้วไปแล้วนะ โอ้โหหญิงตั้งครรภ์คนที่สองแล้วนะ ขอฉันฟังท้องหน่อยได้ไหมคะคุณผู้หญิง ไม่นะฉันจะคลอดแล้วฉันต้องการไปหาแพทย์ อย่าเพิ่งคลอดตอนนี้นะเข้ามาสิคะ การวิ่งในท้องแบบนี้ลำบากจริงๆเลย โอ้ทีน่าสวัสดีพี่มาหาเธอแล้วเป็นอะไรไปจำพี่ไม่ได้เหรอ เรารู้จักกันด้วยเหรอคะ ใช่แล้วแผนฉันเนียนเกินจริง ฉันเองออสการ์พี่ชายของเธอจำได้หรือยัง พี่ชายที่แข็งแกร่งเจ้าขนมให้พวกเธอได้นะเอาไปเลย ฉันเป็นเพื่อนร่วมห้องของทีนะขอขนมให้ฉันบ้างนะฉันจะกินขนมหวานเหมือนกันนะ เป็นไรไปอ่ะ เธอก็อยากได้ของอร่อยเหมือนกันแน่นอนเอาไปเลยกินเลยสาวน้อย ช่วยเอาเข้าปากฉันได้ไหมอ่ะ แล้วนี่มาหาใครกัน ขนมหวานงั้นเหรอ เอามานี่เลยถึงเข้าไปได้ เข้าไปได้แล้วตอนนี้ พระเจ้าเขาเอาใครมาเนี่ย เกิดอะไรขึ้นกับเขา ฉันถูกรถไฟทับ และช้างก็เหยียบซ้ำ โอ๊ยไม่ไหว พระเจ้าเอาไปห้องผ่าตัดด่วน อายุยังน้อยอยู่เลยแต่สาหัสมากน่ากลัวจริงๆ ขนมมา คนต่อไปอะไรกันเนี่ย อะไรกันน้ำมาสกายไม่ใช่ของฉัน เกิดอะไรขึ้นกับเขา บอกฉันทีเขายังมีชีวิตอยู่ไหม เสียใจด้วยแต่เขาอยู่ในอาการโคม่าหวานๆ โอ้ไม่นะ โคม่าหวานๆเหรอฉันจะคิดอะไรให้เจ๋งกว่านี้ได้ไหมเนี่ย ทีน่าจะขนมมาให้เธอด้วยนะ มันก็แค่การแสดงนะ ไม่งั้นพยาบาลไม่เข้ามาหรอก แล้วเข้ากินกัน แบ่งฉันด้วยฉันอยู่ตรงนี้ ที่มันเป็นการแกล้งชั้นสูงเลย ใช่แล้วพี่จ๋า แล้วใบจูลี่ เออขอโทษ ขนมหล่นใส่หัวจูลี่เต็มๆอ่ะ มีอีกเยอะแค่ไหนกัน ต้องฉันบอกอีกครั้งว่าห้ามขนมเข้ามา เอามานี่เลย โอ้ย ฉันนี่เท่สุดๆยกขนมจากเด็กๆมาได้ ฉันฟังถึงเรื่องนี้มาตลอด จะกินให้หมดเลยหลังเลิกงานนะ และชุดพยาบาลก็เหมาะกับฉันมากใฝ่ฝันในการทำงานนี้มาตลอดเลย โอ้พยาบาล ฉันไม่แผนจริงๆแล้วจะเอาขนมเข้าไปเนะ ฉันจะแกล้งเป็นพยาบาลเหมือนกัน แบบนี้แหละ พยาบาลต้องทำหน้าดุๆด้วย เสียใจด้วยนะหนูน้อย แต่ว่าห้ามขนมเข้าไป เอาล่ะเธอเป็นใครเนี่ย พยาบาลคนใหม่งั้นเหรอ มาแทนฉันใช่ไหม ก็ได้ งั้นฉันไปกินข้าวเที่ยงก่อน ฉันจับตาดูเธออยู่นะ คนใหม่ ในที่สุดเธอก็ไปแล้ว ฉันต้องการกล่องขนมนี่ด้วย เอาไปให้น้องสาวของฉันดีกว่า อย่าเล่นหนอนของฉัน มีใครกินของไว้อีกแล้วใช่ไหม ทีหน้าเธออีกแล้วเหรอ ฉันเห็นทุกอย่างนะ เพราะงั้นฉันเอาขนมมาเพิ่มไง น้องสาวพี่ พี่ชายเป็นเธอจริงๆเหรอเอาขนมมาให้ฉัน ฉันหิวแล้ว ฉันด้วยอย่าลืมนะว่าฉันมีขนมหวานเหมือนกันนะ ออสการ์พี่ลืมทักทายจูลี่นะ สวัสดีจูลี่ เรากำลังกินขนมหวานกันนะเธอเป็นไงบ้าง โอ้ สวัสดีเพื่อนร่วมงาน ฉันรู้อยู่แล้วหนุ่มหล่อๆแบบนี้ไม่ทำงานในโรงพยาบาลของเราหรอก เร็วเข้าออกไปจากที่นี่เลย อย่าให้ฉันเห็นเธออีกนะ โอ้ยปวดหัวจังเลยอะแย่สุดๆโอ้เธออีกแล้วอะแล้วจะเอาขนมไปได้ยังไงเนี่ย จริงด้วยเราต้องสวมบทบาทเป็นหมอดีกว่า ฉันจะไม่เลือกอาชีพในอนาคตเลยเพราะงั้นก็คงค่าจะลองนะ สีขาวเหมาะกับฉันจริงๆ แล้วก็แว่นตาด้วย ทำให้ดูฉลาดมาก แล้วก็บัตรประจำตัวด้วยนะ กล่องใส่ขนมหวานก็พร้อมแล้ว โอ้สวัสดีค่ะคุณหมอ ฉันต้องการความช่วยเหลืออยู่พอดี ฉันปวดหัวหนักมาก ตั้งแต่ดูสิ โอ้ยขอยาแก้ปวดหัวให้ฉันได้ไหมคะ
Oh no!
เธอไม่เป็นไรหรอก อะไร เธอต้องการยาไหมงั้นเหรอ เอาเราต้องหาอะไรสักอย่างแล้ว แต่ว่าในนี้ไม่มีอะไรนอกจากขนมหวานนะสิ อาจจะมีอะไรที่ใช้แทนยาเม็ดได้นะ ใช่แล้วสกิทเทิลส์ใช้ได้แน่ๆเอาไปสิ ขอบคุณค่ะคุณหมอ ดูเหมือนว่าเธอจะเชื่อ เราต้องรีบไปแล้ว เฮ้ยทำไมถึงหวานแล้วทำให้ฉันนึกถึงสกิทเทิลส์เนี่ย มันคือสกิทเทิลส์จริงๆ Oops. อะไรถามจริง เดี๋ยวก่อนฉันจะไปเดี๋ยวนี้แหละ โอ้ฉันยังปวดหัวอยู่เลยอะ เข้าไปพร้อมขนมหวานไม่ได้ เฮ้เธอกำลังหลับอยู่เหรอ งั้นมาแกล้งเป็นคนแก่ดีกว่ามันต้องได้ผลนั่นแน่ ฉันดูดีไหม เยี่ยมงั้นไปกันเลย มีใครมาอีกแล้วแม่จ๋าเสียงดังจังเลยเธอเป็นใครเนี่ยต้องตรวจสอบของหวานก่อนนะ ไหนขอดูก่อนสิ โอ้จริงด้วยนี่มันคนแก่นี่ นี่นะคะคุณปู่เข้าไปได้หมอกำลังรอปู่อยู่นะ ขอบคุณนะ แล้วนี่มันคืออะไรจากพื้นเนี่ย เหมือนมาจากคุณปู่เลย พอกันทีเขาเอาลูกกวาดเข้ามาด้วย หยุดนะเอาขนมมาใช่ไหมฉันถูกจับได้ ออกไปจากแผนกของฉันเดี๋ยวนี้ ฉันกำลังกลิ้งไปกลิ้งไปแล้ว ฉันจะช่วยกลิ้งเอง อะไรกันเนี่ยเดินได้งั้นเหรอยังมีขนมเพียบเลย ใช่แล้วนี่เป็นวันที่เหนื่อยจริงๆแม่จ๋ามันสว่างจ้าฉันเหลือเกินมันคือใครเนี่ย สวัสดีคนสวยฉันต้องการไปเยี่ยมน้องสาวฉันมาจากทัวร์คอนเสิร์ตนะเธอพลาดไปงั้นเหรอ ว้าวเจ๋งไปเลยขอบคุณสำหรับเสียงเพลงนะอะไรฉันเหรอร้องเพลงใช่ฉันเป็นพยาบาลธรรมดาจะร้องได้ยังไงอะ ลองเถอะนะ เอาก็ได้ลาลาลา เธอชอบมันมะ นี่เป็นเสียงที่ดีที่สุดที่ฉันเคยได้ยินเลยสมควรได้รับดอกไม้ไปเป็นกุหลาบนะ ให้ฉันไปเยี่ยมน้องสาวได้ไหมงั้นเจอกันในคอนเสิร์ตนะคนสวย โทรหาฉันนะ
Bye bye.
บาย เฝือกเงือกทำฉันลำบากจริงๆตัวตลกนี่มาจากไหนเนี่ย ฉันเป็นศิลปินที่โด่งดัง ออสการ์พี่ชายที่รักของเธอไงจะขนมหวานไม่เธออีกแล้วนะ ต้องขอบคุณไอเดียที่ยอดเยี่ยมของฉัน เธอหัวเราะอะไร โอเคแล้วนี่ตลกไหม เอาล่ะเร็วเข้าน้องสาวกินเลยโอ้ยเย่ของอร่อยฉันอยากกินนิดหน่อยไม่ล่ะเยอะๆเลยทุกอย่างเลย ใจเย็นน้องสาวและตอนนี้จะร้องเพลงสุดฮิตให้เธอฟังเกี่ยวกับขนมหวานนะทีน่าร้องตามนะเร็วเข้าลาลาลาเร็วเข้ามาปาร์ตี้กัน และเธอก็ด้วยลาลาลา โอ้ใช่แล้วเธอร้องเพลงได้ดีจริงๆตอนนี้มาร้องพร้อมกันไปกันเลย อร่อยอร่อยจริงๆ ขอเข้าไปได้ไหมฮะผมต้องไปตัดเฟือกนะ ทำไมต้องขนมมาด้วยเห็นสัญลักษณ์นี่ไหมมีทุกที่เลยนะเอามานี่
Oh, man! Oh, no!
ฉันต้องคิดอะไรสักอย่างโอ้ฉันมีไอเดียอยู่แล้วจะแกล้งบอกว่าแขนหักแต่จริงๆฉันซ่อนขนมไว้ในแขนเทียมนี่มันยอดเยี่ยมมาก ฉันไม่โดนจับได้แน่นอน งั้นตอนนี้มันลองกัน โอ้ยมือของฉันมือเจ็บอ่ะ หยุดก่อน บอกฉันตามตัวเอาขนมหวานมาหรือเปล่า อาจจะอยู่ตรงนี้ โอ๊ยแม่จ๋าฉันขอโทษ แน่นอนเข้ามาได้ ขอบคุณฮะ ออสการ์เกิดอะไรขึ้นกับพี่ แขนของฉันมันเจ็บ ฉันคิดว่ามันหักแล้ว ฉันไม่รู้สึกอะไรอีกต่อไป โอ๊ยขอโทษจูลี่ ทำไมเธอมานอนตรงนี้เนี่ย รู้ไหมฉันมีเซอร์ไพรส์ให้เธอด้วยนะ ล้อเล่นนะฉันสบายดีแล้วเอาขนมมาในเฝือกมันด้วย ใช่แล้วฉันรู้ว่าฉันเป็นอัจฉริยะ แล้วข้าขอเยอะๆเลย อร่อยจัง นี่มันของโปรดของฉัน เย้ในที่สุดฉันก็ได้กินของอร่อยแล้ว